การรูปโปรไฟล์ผู้ชายอะต้องการรูปเนี้ยนักกิน ได้ไหม ได้ไหม อืมได้ไหม อีต้องการอันนู้นได้อันนี้อีต้องการอันนี้ได้อันนู้น เอาไปเลยจัดให้ ดูสิมันทำอะไรของมันเนี่ย ไป หมดตัวแน่เกลือ บอกว่าไม่ได้เอาอันนี้ บอกเอานักกิน อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วได้แล้วได้เหลือสองสองรูป อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังไม่มี มั้งนะ ไป โอ้ได้เกลือกลับมาด้วย คราวนี้มันต้องได้แล้วปะ แค่อันเดียวอ่ะ อืม ได้ดูเดี๋ยวก็รู้ ขอหน่อยเถอะ ขอ ขอแล้วนะ ฉันขอเธอแล้วนะเจฟ ฉันไม่ได้ต้องการแล้วนะนะนะ เออว่าจะได้สักที ไปแลกเกลือมาใหม่ เหลือ เหลืออันนี้อันเดียว สิ่งที่อยากได้ ขอให้ได้กรอบรูปเกชากรอบรูป นี่แหละกรอบรูปดีๆเนี่ยกรอบรูปเกชา กรอบรูปเกอิชา กรอบรูปเกชานะ ไป ไปกรอบรูปเกชากรอบรูปเกชากรอบรูปเกอิชานี่ไงเกชาจริงๆด้วย ไม่ได้จริงอ่ะ จบคลิปแค่นี้ทุกคน เกลือมากแน่